สบายดีทานหู้หรือยังว่าแอปบีเซวสามารถเห็นอย่างได้แน่ได้หลายก่อนโอนเงินแน่นอนถ้าไปเบิ่งพร้อมกันในแอป b ีเซวจะมีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ให้มีบริการวันแค่แก้ไขปัญหาสักสีสมมงบริการถอนเงินด่วน f a ส t t แทสามารถโอนขามธนาคารได้อย่างสบายถอนเงินสดผ่านตู้ t t พัผ่าน QR สร้าง QR โค้ดของตอนเองก็ได้ สั่งโบนเงินเพื่อไว้พรนมูในวันสําคัญต่างๆสามารถำชำระสินค้าผ่านวันเพ่จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่างวดบัตรเครดิตสะดวกสบายในการโอนสามารถชำระพันธะภาษีอากรต่างๆให้ลัฐจ่ายค่าสินเชื่อซื้อประกันภัยจ่ายค่าเฮียน สามารถล็อกและปลดล็อกบัตรได้ด้วยตนเองสามารถเปิดและปิดบัตรออนไลน์ได้ที่ก็สามารถถอนเงินได้เพราะมีสมาร์ทบุ๊กกวดโปรโมชั่นต่างๆบริจาคเงินก็ได้ออกบัตรซิปให้ตนเองก็ได้ฟังก์ชันไม่โอนข้ามประเทศก็ได้อีกสะดวกสบายและปลอดภัยแบบนี้ฮิบเ้าลงทะเบียนเลย